กลับมาแล้วค่ะ
ครับผม
กับรายการ
Please tell me ใน China Town นะอยากจะพูดพี่แอมพูดสิครับ
ค่ะ
เดี๋ยวที่นัดกันก่อนในหลัง
เออ
เราช่างเป็นอะไรที่มันสดจริงๆนะแล้วมันไม่สามารถจะแก้
จริงๆเนี่ยคือรายการสด
ครับ
สถานการณ์กันได้แล้วนะคะ
อืม
กลับมาเข้าสู่รายการเรานะ
Please tell me ครับ
นะครับแน่นอนครับหลังที่เราได้พูดกันไว้เบรก2นะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าของหนังสือเล่มนี้ครับ
นะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็เป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้ด้วยฮะเขียนเองกับมือเลย
ใช่ ใช่
เขียนเลยนะคือข้างในเป็นลายมือเขาเลยนะคือเขา
นั่นก็คือ
นี่
เขียนเองเลย
คือลายมืออาจารย์บอยจริงๆหาไม่
อันนั้นเกินไป
จริงๆเขาเขียนด้วย
ไม่
อ่ะคุณขาเกินไปนะ
อ๋อเหรอ
ครับผม
คะนี่เป็นกระดาษที่เขาเรียกว่าอะไรถนอมสายตาด้วยนะคะแล้ว
ใช
ครับผม
วัน่นี้อาจารย์บอยของเราเนี่ยก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับเทพสำคัญ
ฮะ
ใช
นะคะมี่เทพอะไรบ้างที่วันต้อไปคุยกับอาจารย์วันนั้น
ใช่ มีเห้งเจียนะฮะซึ่ง
อืม
ค่ะ
ใครจะรู้ว่าจริงๆแล้วเห้งเจียมีชื่อหลายชื่อมากที่เราเรียกกันนะฮะ
อ๋อ อันหนึ่งในนั้นมีชื่ออะไรมั้งน้องต้องฮะ
เห้งเจีย อะไรนะซึ่งหงอคงอะไร
ค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้เป็นต้นจะมีเยอะมากจริงๆนะฮะรวมถึงจะเป็นเรื่องราวของฮกลกซิ่วที่เรารู้จักกันนี้ที่เรามีหลายๆบ้านเนี่ยหลายๆบ้านเนี่ยมี
ครับ ครับ ครับ
อืม
วางแน่นอนนะฮะ
อืมนะ
ใช่แล้วค่ะฉะนั้นเราอย่ารอช้าไปพบกับอาจารย์บอยกันเลยค่ะ
ครับ ครับ
ไปเลยครับ
ผู้ชมครับวันนี้นะครับต้อก็มีเรื่องราวความสงสัยมากมายเกี่ยวกับเทพเจ้าต่างๆนะที่จะมาสอบถามผู้ที่มีความรู้รอบตัวเรียกว่าหลายๆด้านทีเดียวนะฮะว่าเทพแต่ละองค์นั้นมีประวัติความเป็นมามีความสำคัญต่างๆเนี่ยด้านไหนกันบ้างนะครับตอนนี้เรามาอยู่กับอาจารย์บอยนะครับสวัสดีครับอาจารย์บอยคร
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องต้อครับเอาเป็นว่าเอาเป็นบางเรื่องไม่ต้องถึงกับประวัติก็ได้ดีไหมเอาเป็นว่าบางเรื่องที่เราเนี่ยอาจจะไม่รู้หรือบางทีเนี่ยมันเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่เราน่าจะรู้
บั ครับผม อ่า ได้อาจารย์ ครับ ใช่ หลายเรื่องบางคนรู้แบบบางคนก็ไม่รู้นะอาจารย์นะ
ดีไหม ใช่ใช่ใช่แล้วการไหว้เนี่ยหลายๆคนก็ไหว้ผิดๆถูกๆน้องต้อเคยเห็นไหมเวลาเขาไปไหว้ก็ไหว้กันไปทั่วแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้อย่างนั้นนะ
ใช่ครับ ฮะ อืม เขาต้องมีหลักใช่ไหมครับอาจารย์หลักการการไหว้
มีหลักมีเกณฑ์มีวันมีสารพัดเรื่องอยู่นั่นแหละฮะนะน้องต้ออยากจะถามเรื่องอะไรยังไงถามมาเลย
ครับ ฮะ วันนี้ต่ออยากรู้หลายๆหลายๆองค์นะฮะแต่อาจารย์แต่เราขอเริ่มที่องค์ที่เรียกว่าฮกลกซิ่วถูกไหมฮะอาจารย์
อ่ะได้ได้ อ่ะถูกต้องครับ
เชื่อว่าหลายๆบ้านคงจะมีนะครับคุณผู้ชมแล้วก็
อ่ะฮะ
น่าจะแต่ว่าอาจจะยังไม่รู้ถึงว่าแต่ละองค์นั้นมีความพิเศษด้านไหนหรือว่าเป็นความแต่ละด้านของแต่ละองค์มีอะไรบ้างอาจารย์
ใช่ ฮกลกซิ่วเนี่ยนะฮะถ้าจัดนะฮะท่านผู้ชมครับต้องจัดอย่างนี้เลยนะฮะองค์ฮกต้องอยู่ทางนี้ตรงนี้องค์ลกแล้วก็องค์ซิ่ว
ครับ ครับ
นะฮะ
องค์ฮก
ฮกลกซิ่วครับ
ซิ่ว ต้องเรียงกัน
ใช่ครับแล้วก็ประวัตินะเอาแบบ
ครับ
ง่ายๆก่อนนะครับในสมัยจินซีฮ่องเต้เมื่อประมาณพุทธศักราช322เนี่ย
ฮะ ฮะ
ตอนนี้มันพศเท่าไหร่ละ
อุ้ย55แล้วอาจารย์2555แล้วอะ
2555 2,000 กว่าปีที่ผ่านมาสมัยจินซีฮ่องเต้นะครับก็มีการบูชาองค์นี้อยู่นะฮะแต่ไม่ใช่ทั้ง 3องค์สมัยนั้นบูชาแค่องค์ซิ่วองค์เดียว
ครับผม อืม อ๋อเพียงองค์ซิ่วองค์เดียวนะครับ
ครับองค์ซิ่วครับตอนนั้นนะฮะจินซีฮ่องเต้เนี่ยชอบมากเรียกอะไรนะไม่ใช่ชอบเนี่ยใฝ่มากในเรื่องของการหายาอายุวัฒนะ
อืม
จำได้ใช่ไหมเราดูเรื่องจินซีฮ่องเต้
ใช่ใช่อาจารย์
ท่านจะรู้สึกว่าไม่อยากตายอ่ะ
ครับ
อยากจะเป็นอมตะท่านก็เลยต้องไหว้องค์ซิ่วเยอะๆองค์ซิ่วนี้นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาอายุวัฒนะ
อืม อ๋อ เรื่องของอายุความวัฒนะสุขภาพอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
นั่นแหละฮะ อายุยืน นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะในสมัยราชวงศ์ชิงนะฮะราชวงศ์ชิงเนี่ยก็ยังบูชาเทพทั้ง3องค์ละ
ครับ ครับ อืม
นะฮะก็คือองค์ฮกลกซิ่วนะครับเขาเชื่อว่านะฮะทุกๆตรุษจีน
มีครบแล้ว อา
วันขึ้นปีใหม่ของจีนนะฮะเทพ3องค์นี้จะลงมาอวยพรให้กับบนโลกมนุษย์ ก็อวยพรตามชื่อนะครับองค์ฮกเนี่ย
อืม องค์ฮกนี่ด้านไหนบ้างอาจารย์
เรามาดูกันฮะ
ครับผม
องค์ฮกองค์นี้เห็นไหมฮะถือกระดาษอย่างนี้จริงๆแล้วไม่ใช่กระดาษเลยมันเป็นเหมือนเรื่องทรัพย์สินนะฮะองค์ฮกเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองอยากรวยไหว้องค์นี้เยอะๆ
อืม ครับ
นะฮะองค์ลกนะฮะไม่ใช่บ้านรกนะครับองค์ลกนี่รอเรือนะฮะองค์ลกนี่นะฮะเกี่ยวข้องกับอำนาจวาสนาคนที่เป็นขุนนางสังเกตให้ดีจะใส่หมวกปีกนะฮะคนที่เป็นขุนนางต้องไหว้องค์ลกนะครับถึงจะดีนะครับ
อืม ใช่อาจารย์ องค์ลก ครับ
ส่วนองค์ซิ่วนะฮะองค์นี้สำหรับคนที่อยากจะมีอายุยืนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็ต้องไหว้องค์ซิ่วนะฮะแต่จริงๆแล้วเราก็ควรจะไหว้ทั้ง3พระองค์ก็คือองค์ฮกลกและก็ซิ่วนะฮะสังเกตให้ดีนะฮะของอาจารย์บอยองค์นี้พิเศษนิดนึงองค์ลกของอาจารย์บอยนะฮะจะมีทั้งทองแล้วก็มีทั้งยุอี้หยก
อืม ฮะ ซิล อ๋อนี่คือยุอี้อยู่นี่ผมสงสัยอยู่ผมมองออกว่านี่คือทองแต่นี่คืออะไรนี่เป็นที่
ครับ ครับ คือยุอี้หยกที่องค์ไฉสิงเอี้ยเวลาเขาประทานเงินทองก็จะหมุนยุอี้
อ๋อฮะ
เคยดูใช่ไหมเรื่องไฉสิงเอี้ยเวลาท่านจะให้เงินทองคนเนี่ยเขาจะเอายุอี้มาหมุนปิ้วติ้วติ้วแล้วก็เงินก็กระจัดกระจายลงมาของผมมาโชคดีบังเอิญว่าองค์ลกของผมเนี่ยมีทั้งยุอี้มีทั้งทองเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นองค์นี้เนี่ยทั้งประทานทั้งโชคลาภประทานทั้งอำนาจบารมี
อืม ครับ ทอง อืม ครับ
แล้วก็องค์ที่ผมต้องใช้องค์นี้ตรงกลางเพราะผมเนี่ยต้องการคำอำนาจบารมีด้วยต้องการชื่อเสียงด้วยต้องการเงินทองด้วยก็เลยมีครบหมดเลย
อืม ครับ
นะฮะครับ
อาจารย์อย่างที่อาจารย์บอกว่าต้องเรียงกันเป็นองค์ฮกลกซิ่วอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมติบางบ้านวางสลับกันหรือว่าอะไรเงี้ยเป็นได้ไหมอาจารย์
จ้ะ ใช่ครับ วางสลับจริงๆได้นะจริงๆได้ตามหลักฮวงจุ้ยนะผมพูดอย่างนี้แล้วกัน
ฮะ
ตามหลักฮวงจุ้ยสำหรับบางบ้านที่สนใจที่อยากจะมีโชคลาภเงินทอง
ครับ
สมมุติว่าองค์นี้ของเราถือทองอยู่
อืม
เราเอาองค์นี้มาไว้ตรงกลางแทนแล้วก็สลับองค์ทันทีนะฮะตรงนี้เพื่อโชคลาภเงินทองหรือบางบ้านนะฮะมีผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วย
อืม ครับ
นะฮะคุณพ่อคุณแม่กำลังไม่สบายอยู่อยากให้ท่านอายุยืนอยากให้ท่านแข็งแรงก็สลับเอาองค์ซิ่วมาอยู่ตรงกลางแทน
อืมแสดงว่าเหมือนตรงกลางเป็นตัว
เป็นหลักครับตรงกลางเป็นหลักตรงกลางนี้เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นหลักเลยที่ว่าเราจะต้องใช้องค์กลางนี้เป็นหลักไว้ก่อนนะฮะแล้วเราก็บูชาท่านแล้วก็เคล็ดลับอีกเรื่องหนึ่งน้องต้อครับ
อ๋อ อืม ครับผม
หลายๆคนเวลาไปเจอหนังสือตำราฮวงจุ้ยจะบอกว่าต้องหันหน้าฮกลกซิ่วเข้าไปในบ้าน
อา
เคยได้ยินใช่ไหมตำราฮวงจุ้ยนะฮะบอกจริงๆมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะหันยังไงก็ได้ให้เราเห็นแล้วเรามีความสุข
ฮะใช่อาจารย์ อืม
ลองคิดดูสิครับผมเคยเจอตำราฮวงจุ้ยหลายๆตำราอะไรแล้วก็หันหน้าเข้าบ้านหมดเวลาใครมาบ้านเราเห็นแต่ก้นหมด
ครับ
ถูกไหมฮะเวลาใครมาบ้านปุ๊บโอ้บ้านนี้โชว์ก้นหมดเลยมันไม่ใช่อ่ะนะฮะบางอย่างเราโชว์ข้างหน้าก็ไม่เป็นไรอย่างฮกลกซิ่วนี่นะฮะเราสามารถโชว์ให้ท่านหันหน้าเนี่ย
ถูกต้องฮะอาจารย์ ครับ
หันหน้าออกก็ได้หันหน้าไปข้างๆก็ได้หันยังไงก็ได้แต่ให้เห็นแล้วมีความสุข
อืม
เห็นแล้วมีความสุขไหมฮะน้อง
ใช่แต่ละองค์เห็นไหมครับท่านยิ้มมีความ
จ้ะ ครับผม ท่านยิ้มมีความสุขแล้วของผมที่ผมหามาได้ในโชคดีอย่างหนึ่งเที่ยวนี้ก็ปั้นสวยอะ
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็ฮกลกซิ่วนะฮะมีข้อห้ามอีกข้อหนึ่งนะครับห้ามวางไว้ในห้องนอน
อืมทำไมอาจารย์
มันไม่จำเป็นอ่ะหนูจะนอนหนูทำไมหนูจะต้องมารวยกับเวลานอน
อ๋อ
หนูจะมีอำนาจอะไรเวลานอนถูกไหมฮะ
ครับ
มันไม่ได้อ่ะเขาบอกว่าห้ามวางไว้ในห้องนอนนะฮะฮกลกซิ่วเนี่ยเราก็เรียกว่าไม่จำเป็นต้องวางไว้ในห้องนอนเลย
ครับ
มาเพิ่มอำนาจเพิ่มวาสนาเพิ่มเงินทองเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ในห้องรับแขกจะดีกว่าเคยไปตามโรงแรมใช่ไหมห้องรับแขกเขาก็มีนะตั้งโชว์สวยๆใหญ่ๆโตๆเลย
อ๋อ ใช่ ตัวใหญ่ๆโตๆเยอะเลยอาจารย์
ใช่ครับแล้วฮกลกซิ่วเนี่ยน้องต้อนะบางที่เนี่ยก็แทนด้วยสัญลักษณ์
ครับ อ๋อหมายความว่ามีสัญลักษณ์อื่นๆแทนรูปปั้นได้ด้วยเหร่อครับอาจารย์
ครับ ใช ใช่ครับอย่างองค์อย่างเอาง่ายๆองค์ซิ่วแล้วกันเห็นเลยไหมฮะถือลูกท้อ
ครับ อ่าลูกท้อ
บางที่จะแทนสัญลักษณ์ด้วยลูกท้อนะ บางที่นะฮะแทนสัญลักษณ์ด้วยนกกระยางนกกระเรียน
ก็แทนได้เหมือนกัน ครับ
นะฮะตรงนี้คือเรื่องของความก็เรียกว่าความมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหรืออายุวัฒนะนะครับส่วนองค์ลกนะฮะบางที่นะฮะแทนด้วยกวางดาวก็มีนะครับบางที่แทนด้วยค้างคาวมังกรอย่างเงี้ยใส่มังกรอยู่มังกรคือเรื่องอะไรฮะ
อืม อืม ครับ
อำนาจไงใช่ครับหรือองค์ฮกล่ะครับ
อำนาจ ครับผม
นะองค์ฮกก็เป็นมังกรได้ค้างคาวได้เช่นเดียวกัน
อืม
มีการแทนสัญลักษณ์ต่างๆนะฮะเพราะตรงจุดนี้นะฮะบางที่เราไปเห็นนะฮะที่เขาทำเป็นรูปวาด
อืม
มีนู่นมีนี่อันนี้แหละครับสัญลักษณ์แทนฮกลกซิ่ว
อืมอาจารย์ครับแล้วอย่างนี้เรื่องของวิธีการบูชาขององค์ฮกลกซิ่วนี่เราจะมีวิธีการยังไงบ้างครับอาจารย์
ครับผม ครับผม วิธีการบูชานะฮะจริงๆง่ายๆเลยนะฮะเทพจีนเจ้าจีนเราเน้นในเรื่องของผลไม้
ครับ ผลไม้
ครับผมเน้นผลไม้เลยบางคนบอกโง่กล้วยได้ไหมรู้จักโง่กล้วยไหม
ผมคุ้นๆแล้วต้องเคยทานมาบ้างแหละอาจารย์แต่เราไม่รู้ว่าคืออะไร
คุณนะ โง่กล้วยโง่แปลว่าห้าผลไม้ห้าอย่าง
ผลไม้ฮะอ๋อ
อย่างบางทีมีส้มมีลูกท้อมีอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ก็ได้หรือบางทีถ้าเกิดว่าเรานะฮะจะบูชาแบบน้อยๆหน่อยใช้ไต่กิกก็ได้
อืม ครับ อะไรนะอาจารย์งงอะไรอันนี้คืออะไรเนี่ย
งงอีกเห็นไหมผมชอบนะเวลาผมใส่อะไรเข้าไปแล้วก็งงๆเนี่ย
อันนี้สงสัยมากจริงๆผมไม่รู้จัก
ไต่กิกก็คือส้มไง
อืม
กิกก็คือคำว่าส้มก็คือเราไหว้ที่ส้มเนี่ยจะได้มงคลนะฮะแล้วก็อาจจะมีน้ำชา
อืม ครับ
นะเท่านั้นเองง่ายๆฮกลกซิ่วเนี่ยบูชาง่ายๆแล้วบางส่วนใหญ่ไม่ค่อยจุดธูปกัน เขาจะตั้งโชว์สวยๆกัน
ทำไม อืม
นะฮะไม่ค่อยเห็นตั้งบูชาเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่มีทุ่งมีทูบไม่มีอะฮะ
ใช่ไหมฮะส่วนใหญ่เขาจะตั้งบูชาประเภทที่ว่าเป็นเหมือนของประดับ
ครับ
เป็นของก็เรียกทำให้คนรู้สึกว่ามีความสุขมากกว่า
อืม
นั่นแหละฮะแล้วน้องต้อรู้ไหมว่าฮกลกซิ่วนี่นะฮะเราสามารถเนี่ยตั้งได้ทุกจุดในบ้านเลย
หมายความว่าตรงไหนก็ได้
ครับ ได้ครับ
จริงๆหันหน้าหันหลังก็ได้เหรออาจารย์
ได้หมดครับได้หมดแต่น้องต้อจะดูด้านหลังไหมล่ะ
ก็ไม่ควรใช่ไหม
ไม่ควรนะ
ไม่อันนี้ไม่งามทางกายภาพด้านเดินเข้ามาเห็นโอ้
จ้ะ ถูกนะฮะ
ถูกไหมครับ
ถูกต้องแล้วองค์ฮกลกซิ่วนะท่านผู้ชมนะฮะแล้วน้องต้อเองนะครับ
ครับ ครับ
ผมแนะนำว่าไปหาที่ไหนมาบูชาก็ได้อย่าไปซีเรียสแล้วเวลาเราเอากมาบูชาแล้วนะฮะบางคนบอกอาจารย์บอยแล้วถ้าเราไม่ได้ปลุกเสกล่ะ
อืม
จริงไหมน้องต้อบอกอาจารย์แล้วถ้าผมไม่ได้ปลุกเสกผมทำยังไงไม่จำเป็นต้องปลุกเสก
อ่า
เราเตรียมน้ำเขาเรียกอ่างหวยก็ได้ก็คือใบทับทิมก้านทับทิมแล้วน้ำหนึ่งแก้วมาปะพรม
ครับ
แล้วบอกกล่าวท่านก็พอละ
อืม
นะครับแล้วท่านก็จะมาสถิตที่บ้านเราทำให้บ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าโชคดี
อืม ครับและอย่างเรื่องของบูชา
นะฮะ จ้ะ จ้ะ
และที่ต้องห้ามเวลาจะไหว้อย่างเงี้ยมีไหมฮะอาจารย์
ไม่มีฮะไม่มีจริงๆแล้วเราไม่มีอะไรที่ต้องห้ามเลยเนื้อสัตว์ก็ฮกลกซิ่วจริงๆเขาบางคนก็เนื้อสัตว์ก็มีแต่ผมไม่แนะนำนะผมเอาแค่ผลไม้แล้วกัน
ครับ อืม ได้หมดทุกอย่างไหว้ท่านได้หมดเลยนะฮะ
ได้หมด ได้หมดครับได้หมดแม้กระทั่งบางคนผมเคยเห็นนะฮะบูชาด้วยเหล้ายังมีเลย
ฮะ โอ้ไม่ผิดเหรออาจารย์
เหล้าจีนเหล้าจีนเหล้าจีน
บางทีเขาจะคิดว่ามันเป็นอะไรที่ต้องห้ามผิดไม่สมควรอย่างเงี้ยอาจารย์เรื่องของแอล
มันอย่างนี้ดีกว่าเมืองจีนเนี่ยเหล้าเนี่ยกินถือเป็นเรื่องปกติ
ครับ อ๋อใช่สิอาจารย์อย่างบางทียังปรุงใส่อาหารเลยนะฮะเหล้าจีน
ใช่แล้วเมืองจีนอากาศหนาวไหม
ครับอากาศหนาวมาก
ใช่แล้ว
ติดลบฮะ
อากาศที่หนาวๆเนี่ยท่านผู้ชมนะครับเวลาเราได้ดื่มเหล้าหรือได้กินเหล้าไปบ้างเนี่ยทำให้ร่างกายมัน burning ไงทำให้มันมีความอบอุ่นด้วยนี่ไงถึงบอกว่าบางทีบางครั้งน่าจะถวายเหล้าก็ยังไม่เป็นไรเลย
ครับ
นั่นแหละ
อืม
แล้วเป็นยังไงฮกลกซิ่วอิ่มเอมเต็มปีหรือยัง
เป็นปีแล้วอาจารย์
เต็มปีแล้วนะ
ตอนนี้เรารู้เรื่องของฮกลกซิ่วกันไปเยอะแล้วอาจารย์เราขอขยับไปที่เทพอีกสักองค์อาจารย์
จ้ะ ได้ครับ เอาองค์ใกล้ๆจารย์บอยละกันเคยดูไหมองค์นี้ก็เห็นไหม
ต้องเรื่องไซอิ๋วเลยอาจารย์
ถู
เห้งเจีย
กต้องครับเห้งเจียเนี่ยจริงๆเป็นเทพดีนะแล้วท่านมีชื่อเยอะ
ครับผม ฮะ โอ้ เท่าที่ต้อเอาที่ต้อเคยได้ยินก่อนนะอาจารย์เราจะเรียกว่าเห้งเจียหงอคงอ่ะ
เคยได้ยินตอน อันที่หนึ่งหงอคงอันที่สอง
หลักๆแล้วมีอะไรอีกอ่ะมีอีกเหรออาจารย์
แล้วก็ ฉีเทียนต้าเซิน
ชีนี่เคยคุ้นๆใช่ใช่
ตอนอยู่ในเรื่องไง ตอนที่ท่านสำเร็จแล้วก็ท่านแต่งชุดเต็มยศที่มีเขาเรียกมีขนนกอะยาวๆมา
อ๋อใช่ใช่ครับ
ตอนนั้นเนี่ยฉีเทียนต้าเซินนะฮะหรือนะฮะเขาเรียกอีกชื่อหนึ่งก็เรียกอะไรนะไต่เสี่ยหุกเจ้า
ครับ อืมโหอันนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยอาจารย์
ไต่เสี่ยก็คือเป็นเทพเนี่ยเป็นเห้งเจียทั้งนั้นแหละครับเทพไต่เสี่ยหุกเจ้าก็ถือว่าเรียกท่านได้เช่นเดียวกัน
อืม ครับ
นะครับเฮงเจียเนี่ยอิทธิฤทธิ์เยอะมากน้องต้อ
อืม
นะครับเขาบอกว่าเหมาะมากเลยกับคนปีเขาเรียก ปีวอก
ปีวอกปีนี้
ครับปีวอกไหว้เนี่ยดีมากแล้วก็ปีชวดก็ไหว้ได้นะปีมะโรงก็ไหว้ได้นะครับท่านผู้ชมท่านใดนะที่รู้สึกว่าชีวิตไม่ค่อยดี
ครับ อือฮึ
นะเวลาเรารู้สึกว่าแหมเราไม่ค่อยดีเลยเราอยากให้เขาเรียกเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไหว้เห้งเจียครับ พลิกผันชีวิตได้นะ
เรื่องของการเปลี่ยนแปลงอยากให้อะไรดีๆจากเหมือนเรื่องร้ายกลายเป็นดี
จากร้าย ใช่ไหว้ขอพรจากเทพเห้งเจียได้เลยครับท่านใจดีมากขอท่านตรงๆท่านให้เราตรงๆไม่ได้เกี่ยวกับหวยนะบางคนบอกตรงๆอาจารย์แล้วเดี๋ยวโต๊ดได้ไหมมันไม่เกี่ยวกันนะคือขออะไรท่านแล้วแต่ท่านจะให้เราจริงๆจังๆนะครับ
ก็ต้องไว้ เทพเห้งเจียอาจารย์ อืม อืม
แล้วก็เห้งเจียองค์นี้นะเวลาขอต้องขอแบบเขาเรียกว่าเหมือนน้องต้อต้องขอแบบตั้งใจขอ
ยังไง
แล้วก็เหมือนมีเสียงดังๆหน่อยนึงท่านจะได้ยินแล้วท่านจะได้ช่วยเราและเห้งเจียถ้าเกิดท่านผู้ชมนะฮะบูชาท่านอยู่
อ่า
แล้วก็อยากให้อิทธิฤทธิ์แรงมากไม่อยากอิทธิฤทธิ์ท่านแบบถูกจำกัด
อืม ครับ
ห้ามมีพระถังซัมจั๋งนะ
อ่ะ อ๋อไม่เหมือนอย่างในเรื่องที่เราดูมาไซอิ๋วที่แบบจะมีอาจารย์คอยควบคุมดูแล
จ้า ใช่ พระถังซัมจั๋งไงเวลาเห้งเจียเขาจะอิทธิฤทธิ์อะไรก็แล้วแต่บางทีเนี่ยพอท่านมองว่ามันไม่ใช่มันไม่ถูกก็สวดบทมุมมุมปุ๊บไอ้ที่รัดเกล้าอยู่อ่ะก็จะบีบ
อืม อ๋อบีบ
ให้ปวดหัวพอบีบปวดหัวปุ๊บท่านก็ไม่อยากทำละ
ครับ
แล้วพ่ออย่าลืมนะฮะว่าท่านผู้ชมก็ดีหรือ
อืม
น้องต้อก็ดีนะฮะขอในบางสิ่งบางอย่างนะฮะเราไม่ได้ขอในเรื่องที่ถูกต้องสมด
อืม อ่ะยังไงอาจารย์ไม่เรื่องที่ไม่ถูกต้องนะ
จริง อ่ะขอให้ถูกหวย
เออ
ถูกไหม มันก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวแต่ถูกใจไหม
ครับผม ใช่ ถูกใจถูกใจถูกใจมาก
ถูกใจ บางเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะฮะเวลาเราขอไปแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีพระถังซัมจั๋งอยู่ด้วย
ครับผม ฮะ
ท่านก็จะงุมงำงุมงำปุ๊บเห้งเจียออกอิทธิฤทธิ์ไม่ได้เป็นเรื่องอีกนั่นแหละฮะจ้ะ
อ๋อ อาจารย์มีอีกเรื่องหนึ่งอันนี้แบบสงสัยส่วนตัวเลยอาจารย์
ได้
เห้งเจียหรือเนี่ยนะฮะจะคล้ายๆลักษณะเหมือนแบบอย่างคนไทยเราจะมีกุมารเลี้ยงอาจารย์อย่างนี้ถือว่า
จ้ะ ไม่เหมื
ไม่เหมือนเลยใช่ไหมอาจารย์
อนต้องบอกไม่เหมือน
จะซนเหมือนกันไหมบอกว่า
ไม่ใช่ซนอย่างนั้นนะฮะกุมารเนี่ยซนอีกแบบหนึ่งกุมารซนเล่นนู่นเล่นนี่เห้งเจียเนี่ยเขาผมไม่เรียกว่าซนนะผมเรียกว่าเร็ว
อ๋อ ฮะ เร็ว
เร็วแต่ว่าอย่าลืมว่าเห้งเจียก็เป็นเทพที่บางที
อือฮึ
ก็จะมีอารมณ์
อารมณ์
บางทีมันเกเรเหมือนกันนะ
อ๋อใช่
บางทีมันนึกจะแบบเหวี่ยงก็เหวี่ยงอ่ะก็มีเห็นไหมถืออยู่อ่ะเหวี่ยงได้เลยอ่ะ
อืมกระบองกระบอง
นะฮะมีแต่กระบองไว้เหวี่ยงอ่ะ
ครับผม
จ้ะว่า
ฮะ
แล้วไม่แล้วอย่างหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็น้องต้อครับเห้งเจียเนี่ยที่ผมบอกห้ามพระถังซัมจั๋งแล้วใช่ไหมครับ
ฮะ ฮะ
เวลาตั้งท่านเนี่ยผมเคยเจอมานะฮะเอาอิทธิฤทธิ์แรงๆเลยตั้งเดี่ยวๆเลยครับ
ท่านตั้งไว้เดี่ยวๆเลย
เดี่ยวๆองค์เดียวเดี่ยวๆเลยไม่ต้องมีผู้ช่วย
ครับ ฮะ
สังเกตไหมเวลาเราดูหนังนะเห้งเจียเคยเห็นท่านมีบริวารไหม
เยอะ
มีเยอะเอามาจากไหน
เยอะ น้องลิงใน
น้องลิงมาจากไหนล่ะ
เยอะมากเลย
มาจากขนไงแล้วไม่เห็นต้องเอาน้องลิงมาตั้งเยอะๆเลยเพราะฉะนั้นเห้งเจียเนี่ยเขาบอกเป็นองค์ที่ศิลปินเดี่ยวมากๆเราวางท่านเนี่ยเดี่ยวๆเด่นๆแล้วขอท่านเถอะครับท่านให้จริงๆแล้วก็อย่างที่ผมบอกอย่าลืมนะฮะคนปี
ใช่ ครับผม ครับ ปีวอก
วอกนะฮะสำคัญที่สุดปีวอกขอเป็นเลยเห้งเจียช่วยได้หมดนะอ่ะ
ครับ ฮะ อืมแต่อย่าลืมว่าเวลาอะไรขออะไรท่านแล้วเวลาเอาอะไรไปไหว้ท่านอย่าเป็นของคาวนะฮะเป็นผลไม้จะดี
จ้ะ ถูกต้องครับผลไม้ดีที่สุดด้านที่สองเวลาขอท่านเสียงดังฟังชัดยิ่งดี
อืมอย่างงึมงำงึมงำบทนี้
อย่าเงิมงามฟังไม่รู้เรื่องบางคนอธิษฐานในใจ
ครับ
นะฮะท่านบอกได้ได้เดี๋ยวช่วยในใจ
<laughs> เหมือนกันคุณขอเราในใจแล้วก็ช่วยคุณในใจเหมือนกัน
ใช่เหมือนพวกหุ้นลมไงหุ้นลมก็ได้ลมใช่ไหมหุ้นเงินก็ได้เงินอันนี้เหมือนกันขอเสียงดังได้ยินชัดเจนเอาไปเลยจัดให้นะ
อืม ครับ อาจารย์ครับแล้ว
จ้ะว่า
ถ้าเกิดหลายๆคนตอนนี้ฟังแล้วอยากจะได้มาบูชา
จ้ะ
เอ๊ะอย่างนี้จะไปหาองค์ท่านได้ที่ไหนบ้างอะครับอาจารย์
เยอะแยะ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 ไปหาที่ไหนก็ได้จริงๆแล้วนะฮะถ้าเป็นเนื้อที่เป็นไม้หรือเป็นโลหะหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ดีที่สุดอย่างอาจารย์บอยนี่ยังไม่เท่าไหร่เป็นซิลิก้าอยู่เป็นพลาสติก
ครับ อืม อ๋อมันจะเป็นซิลิกา
นะครับจริงๆแล้วนะฮะถ้าเราได้เป็นไม้เป็นโลหะดีที่สุดแต่ที่
ครับ
ผมชอบองค์นี้นะผมชอบท่าทางท่าน
ยังไงอาจารย์
สง่าผ่าเผยไหม
ด
อ่ะให้จับแบบชัดๆเลย
ู สง่าหน้าเกรงขาม
มีความสง่าผ่าเผยมีความที่หน้าแบบ
ครับผม อืม
น่าบูชาเนี่ยแล้วเวลามีมารมีภัยผจญ
ฮะ
น้องต้อเคยมีศัตรูไหม
เยอะต้อศัตรูเยอะ
เนี่ยผมถึงต้องแนะนำน้องต้อเป็นพิเศษนะ
ต้อศัตรูเยอะ
น้องต้อต้องบูชาองค์เห้งเจียไว้นะ
ครับผม
ท่านจะได้ช่วยปราบศัตรูนะฮะเพราะถ้าอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะ
อืม อ่า
จัดการแบบตีกันโดยเฉพาะเลยอ่ะ
พร้อมทุกเมื่อท่านี้ท่าตั้งรับพร้อมทุกเมื่อ
พร้อมรบ ตั้ง ไม่ใช่ตั้งรับผมว่าพร้อมรบเลยล่ะ
อ๋อตั้งรุกรบเลยนะฮะ
ครับอย่างนี้รุกอย่างเดียว
ครับผม
แล้วองค์ท่านใจดีนะผมเจอมาหลายเคสแล้วผมรู้สึกว่ารักท่านไงแล้วเลยต้องบูชาท่านนี่แหละ
อืม อืมไม่ไอ้สมมุติถ้าเกิดเรามาท่านมาบูชาที่บ้านแล้วจะรู้ได้ไงว่าเอ้ยท่านอยู่กับเราแล้วหรือว่ามันจะมีความรู้สึกว่าอาจารย์หรือยังในด้านของความรู้สึกอะอาจารย์นะ
นะจ้ะ ครับผม แต่จริงๆเราไหว้แล้วเราสบายใจไหมแล้วที่สองเวลาเรามีภัยเนี่ยเราพ้นภัยได้เร็วหรือเปล่า
อืม ครับ อืม
ถ้ายิ่งได้เร็วนะอันนั้นแหละน้องต้อท่านมาละ
อันนั้นเหมือนเป็นข้อพิสูจน์
ครับแล้วที่น้องต้อถามอาจารย์บอยนะ
ครับ
ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาบูชานะฮะ
ฮะ
อย่ามีคำถาม
อย่าได้มีคำถาม
อย่าได้มีคำถามอย่าได้มีข้อกังขา
ครับ
คุณบูชาด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาคุณบูชาลงไป ศักดิ์สิทธิ์มาครับ มีศรัทธา
อืม
อัศจรรย์บังเกิด
อืม
นะปาฏิหาริย์มาแน่นอนถ้ามีศรัทธานั่นแหละฮะแล้วหลายๆคนบอกเวลาไหว้นะฮะเทพไทยเทพจีนอะไรก็แล้วแต่นะฮะคุณไปถามสิฮะว่าคุณพิสูจน์ได้ยังไงอะ ว่าองค์เนี้ยอยู่คุณจริงๆ
หลายๆคนก็ต้องตอบว่ามันเป็นความรู้สึกทางใจ
นั่นไงศรัทธาใช่ไหมต้องมีศรัทธาเท่านั้นครับศรัทธาบังเกิดให้เกิดปาฏิหาริย์ทุกอย่าง
ใช่ไหมอาจารย์ ใช่ ครับ
นั่นแหละแล้วน้องต้อก็ไหว้ไปเลยฮะองค์เห้งเจียนะบางท่านอาจจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์บอยใช้ธูปกี่ดอก
อืม อ่า
ชงแทนเลยรู้ว่าน้องต้อคิดในใจอะนะฮะใช้ธูปกี่ดอก3ดอกก็ได้ครับ
สามดอก
ครับจำไว้เลยนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็น้องต้อ
ครับผม
เวลาไหว้ศักดิ์สิทธิ์จีนคิดไม่ออกบอกไม่ถูก3ดอกไว้ก่อน <laughs> ใช้ 3ดอกไว้ก่อน
อยาก สามดอกไว้ก่อน
ถูก
ฮะ
นะฮะมีตีจุเอียะอย่างเดียวที่ใช้5ดอก
อืม
นะฮะแต่เห้งเจียนี่ใช้3ดอก
ได้
ครับหรือหมึงซิงรู้จักหมึงซิงไหม
ไม่รู้จักไม่รู้จักอย่างแรงเลยอาจารย์
<laughs> นี่ผมแถมดีกว่า
อ่า
หมึงซิงเนี่ยเขาเรียกเป็นเทพประตู
ขอความรู้เลยอาจารย์ฮะ
ซ้ายขวาหน้าบ้านอาจารย์บอย
อืม ครับ
นะเดี๋ยวต้องมีอินเสิร์ตเก็บไว้นะฮะซ้ายขวาหน้าบ้านเนี่ยเขาเรียกเป็นเทพเฝ้าประตูเขาเรียกหมึงซิงมึงแปลว่าประตูซิงก็คือว่าเทพประตู
อืม ฮะ ครับ อืม
ป้องกันปกปักรักษาไม่ให้สิ่งไม่ดีเข้ามานะฮะแล้วเวลาไหว้หมึงซิงนั่งต้อเวลาเราปักธูปก็จะใช้ธูป2ดอกซ้ายขวา
อืม ครับ
เห็นไหมเวลาเดินออกมาปุ๊บปักซ้ายก่อนแล้วค่อยปักขวา
ขวาใช่
เนี่ยคือการไหว้หมึงซิงที่ถูกต้อง
ฮะ
หลายๆคนไม่รู้มาถึงปักขวาบ้างซ้ายบ้างมันต้องซ้ายแล้วถึงจะขวา
ปักตามอารมณ์ ครับผม
แต่ก่อนผมก็เป็นนะผมก็ปักตามอารมณ์นะออกมาถึงเจออันไหนก่อนอันนั้นแหละ
ฮะ
จริงๆไม่ได้อะท่านผู้ชมนะฮะแล้วน้องต้อด้วยต้องซ้ายก่อนแล้วถึงจะขวามันตามหลักของจีนเขานี่แหละครับ
อืม ครับ
บางคนอาจจะบอกหลักแบบไหนอาจารย์ก็หลักจีนนั่นแหละครับ <laughs> ตอบดีไหม
ดีจ้ะ
นั่นหลักจีนนั่นแหละครับ
ตาม หลักจีนนะฮะ
ตามหลักของคนจีนเรานะครับ
ครับ
เห้งเจียผ่านไปอยากได้องค์ไหนอีกถามมา
ครับผม อ่าวันนี้ อยากได้ความรู้อีกหลายๆองค์เลยอาจารย์เรายังมีค้างนะฮะที่เป็นนั่นจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมหรือพระสังกัจจายนะฮะซึ่งวันนี้
เจ้าแม่กวนอิม
หมดเวลาแล้วอาจารย์
โอ้
อ๋อจริงเสียดายจัง
เวลาเรา
น้องเขาเป็น
ผมกะจะ
น้อย
กูรูพุทธศาสนาทำไมต้องให้
ขุดทั้งกรุมาคุยให้หมดเลยนะเนี่ย
เด็กเข้ามาหัดโกหกด้วยพี่เอ็ม
อยากต้องยังอยากได้ความรู้อะไรมากมายจากอาจารย์อีกหลายๆองค์เดี๋ยวคราวหน้าเรามาต่อกันนะอาจารย์นะฮะแต่วันนี้ก่อนจะจากกันอาจารย์อยากให้อาจารย์ทิ้งท้าย
ได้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  ได้ครับ ได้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 ครับ อย่างนี้
ฝากอะไรกับคุณผู้ชมนิดนึง
ผมมีของโชว์ก่อน
ครับผม
นี่หนังสือที่อาจารย์บอยแต่งเองนะฮะ
อืม
ฮวงจุ้ยดีมีแต่รวย
ครับ
ในเรื่องในนี้นะฮะหลายๆองค์ที่เราไม่ได้คุยในวันนี้หรือที่เราคุยในวันนี้ก็อยู่ในนี้ด้วย
อ๋อมีในนี้ด้วยเหรออาจารย์
ถ้า วันนี้ฟังไม่ทันดูไม่ทันหรือจดไม่ทันนะฮะไปซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับตาม
ครับ
C1 นะฮะหรือหนังสือชั้นนำทั่วไป
อืม ครับ
นะครับร้านไหนที่ไม่มีแปลว่าเขาไม่ชั้นนำไม่ต้องเข้าไปเฉพาะร้านที่มีของอาจารย์บอย
ถ้าคุณเดินเข้าไปในร้านนั้นแล้วคุณไม่เจอหนังสือเล่มนี้แสดงว่าร้านนั้นไม่ชั้นนำ
ครับไม่มีหนังสือเล่มนี้แปลว่า ไม่ชั้นนำนะฮะถ้าร้านไหนมีแปลว่าร้านนั้นชั้นนำเพราะฉะนั้นนะครับเราก็เข้าแต่ร้านชั้นนำ
โอเคอาจารย์ จำไว้นะครับคุณผู้ชม ครับผม โอเค
นั่นแหละครับหนังสือเล่มนี้ตอบโจทย์คุณได้ทุกโจทย์ในเรื่องของเทพเจ้า
ครับผมโอเคก็ต้องวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับอาจารย์บอยเพราะ
แน่ ได้ครับ
วันนี้ต้องได้ความรู้หลายๆเรื่องมากเลยทีเดียวนะฮะไปเพิ่มเติมนะฮะคุณผู้ชมก็คงจะได้รับไปเช่นเดียวกันนะครับและสำหรับวันนี้ครับอาจารย์
ครับผมได้ได้ ได้ครับ จ้ะ
ล่ำลาดีกว่าอาจารย์
ได้ครับขอบคุณมากเลย
แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้าผมยังอยากรู้อีกหลายๆเรื่อง
ผมยินดีแล้วเดี๋ยวผมจะเตรียมมานะฮะมาคุยกับน้องต้อกับท่านผู้ชมทุกคนนะฮะให้เราได้รู้ลึกรู้จริงแล้วเอารู้จริงแล้วกันไม่ต้องถึงกับลึกมากแล้วกันนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเทพเจ้าจีนนะ
ครับ ครับ ครับผม ครับผม โอเควันนี้สวัสดีครับขอบคุณมากครับอาจารย์
ครับครับโชคดีครับสวัสดีครับ